สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel คลิปนี้ก็เป็นเสวนาพูดคุยดราก้อนบอลฮีโร่ตอน 9 ตอนนี้สนุกมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครยังหาไม่เจอก็เดี๋ยวจะแปะวาร์ปไว้ด้านล่างนะฮะ ถ้าเกิด Official Up นะฮะหรือว่ามีซับแล้วเดี๋ยวจะแปะเพิ่มให้นะครับแต่ตอนนี้สนุกจริงๆนะ สนุกกว่าภาคหลักอีกนะครับ เป็นอนิเมะโปรโมทหนังมาโปรโมทเกมนะฮะ แต่ทำไมเนื้อหาดันสนุกกว่าเรื่องจริงนะฮะ ตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ฮาฟนะครับได้ทำลายจักรวาลที่ 6 ไป คราวนี้เขาก็ย้ายมาจักรวาลที่ 11 นะครับ แล้วก็ส่งคัมเบอร์ไปจัดการจีเรนนะฮะ ระหว่างนั้นเนี่ยออเรนที่เป็นชาวดาวซูฟูนะครับเล่นสนุกกับทรังอนาคตและเบจิต้า <laughs> เขาก็สิงร่างเบจิต้านะฮะโอ้ป่าเบ บทรถสิงแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็ทรังอนาคตนะฮะสู้กับออเรนที่สิงร่างเบจิต้าไม่ได้เลยนะครับ แล้วออเรนก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ต่อสู้นะฮะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยจีเรนก็ปะทะกับคัมเบอร์นะจีเรนก็สามารถต้านทานคัมเบอร์ได้ด้วยนะฮะ เป็นไปตามคาดนะครับว่าจีเรนน่าจะต้านคัมเบอร์ได้แหละ แล้วคัมเบอร์งัดออร่ามารออกมานะฮะ คัมเบอร์ก็งัดร่างซูเปอร์ไซย่า1มา ก็จีเรนก็ยังต้านได้อีกนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจีเรนก็ยังไม่ได้เอาจริงด้วยนะ ยังไม่ได้ full power เลยนะครับ ยังไม่มีไอ้แดงๆออกมาใช่ไหมแต่ว่าฮาร์สก็โผล่มาซะก่อนนะครับขี้โกงนะฮะก็ใช้แรงดึงดูดทำให้จีเรนเนี่ยหนักตัวเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ส่งออเรนไปรุมจีเรนนะครับ แล้วก็สามารถรวมร่างด้วยคัมเบอร์ไม่พอใจนะครับ แล้วก็บอกว่าฮาร์สอย่ามาขวางนะครับ นี่คือเหยื่อของข้าทำนองนั้นนะครับ สามารถรวมร่างก็สู้กับจีเรนนะครับ แต่เหมือนว่าจีเรนเนี่ยจะเหนือกว่าซามาร์นะครับ เป็นว่านะสเกลก็น่าจะประมาณนี้นะ คือจีเรนเหนือกว่าซามาร์รวมร่างนะฮะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าซามาร์รวมร่างตอนนี้เนี่ยพลังไม่เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าถูกฮาร์สช่วยออกมานะครับ ก็สถานะของซามาร์เป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เทพนะฮะ เรื่องนี้อยู่ในมังกะนะครับ ทั้งจู่โจมซามาร์นะครับ แต่ก็ถูกซัดกระเด็นกลับมานะครับ แล้วขณะที่ทรังกำลังจะเสียท่านะฮะ ก็มีแสงปรากฏนะครับ พร้อมกับโกคู แล้วก็ไดจินคันที่มาส่งเขานะครับ สามารถรวมร่างดูหวาดกลัวมาก ฮาร์สก็ดูเฉยๆนะครับ เมื่อเจอกับไดจินคัน จากนั้นโกคูก็เคลื่อนที่ด้วยแสงครับ ไปช่วยทรังอนาคตเอาไว้นะฮะ ทรังก็ทักว่าโกคูนะฮะ เอาออเรนจ์เข้าไปสู้กับโกคู แต่ก็ถูกโกคูชกนะครับ ก็หลุดออกจากร่างเบจิต้า โอ้โห สุดยอดเลยโกคูตอนนี้นะครับ แม้ว่าออเรนพยายามปล่อยพลังเนี่ย โกคูก็หลบได้หมดนะฮะ ฮาร์สและซามาร์เนี่ยก็บอกตรงกันนะครับ ว่าโกคูเนี่ยมีพลังของพระเจ้า ไดจินคันในตอนนี้เห็นโกคูนะฮะ ใช้พลังพระเจ้าก็อุทานว่าโอ้นะฮะ แล้วก็บอกว่าคุณน่าจะจัดการเองได้นะฮะ แล้วก็วาร์ปกลับนะฮะ งั้นผมลาแล้วนะครับนะฮะ ซึ่งซามาร์เนี่ยก็ดูหล่นๆนะครับ เมื่อเห็นพลังของพระเจ้านะฮะ แล้วแต่ว่าฮาร์สนะแปลกนะ ไม่ได้หยีละอะไรเลยนะฮะ ขณะนั้นโกคูก็มีสายตาเหมือนอัตตานิยมนะฮะ สีตาสีเทาๆนะฮะ แล้วก็สามารถหลบการโจมตีของออเรนได้หมดนะฮะ แล้วก็โต้กลับคามินไอ้สองพี่น้องเนี่ยได้สบายนะฮะ สามารถรวมร่างนะฮะ เข้ามาสู้แต่เขาก็เจอจีเลนนะฮะ แล้วก็โดนต่อยกระเด็นนะฮะ เป็นว่านะครับสามารถเสียท่าจีเลนนะฮะ ส่วนโกคูเนี่ยพร้อมสู้นะครับ โอ้โคตรเท่เลยจบตอนนี้นะ ผมว่าตอนนี้สนุกมากนะฮะ ตอนต่อไปน่าจะพีคนะกลายเป็นว่าอนิเมะโปรโมทเกมตอนนี้น่าสนใจกว่า ภาคหลักนะภาคหลักยังวนเวียนกับอีดาวนาเมกโมโลนะฮะอันนี้เขาสเกลระดับจักรวาลและเกม Dragon Ball Hero นะเป็นเกมตู้ถึงสเกลพลังมันดูเก่าๆนะครับแต่ผมว่ามันก็มีเหตุผลอยู่นะคือมันก็มีตรรกะของเกมใช่ไหมมันก็มีตรรกะในจักรวาลของไทม์ไลน์นั้นนะฮะประเด็นของตอนนี้ที่น่าสนใจนะครับไดชินคันเนี่ยฝึกอะไรให้โกคูเพิ่มนะครับหรือว่าโกคูจะควบคุม Ultra Instinct ได้ตลอดเวลาแล้วจริงๆนะครับถ้าใช่ก็แปลว่าโกคูไทม์ไลน์นี้คือเหนือชั้นกว่าโกคูเซโนนะฮะเพราะว่าเมื่อเข้าถึงอัตตนิยมได้นะฮะไม่มีทางแพ้ใครแน่นี่ขนาดผมสีดำยังหลบๆได้สบายนะฮะแต่ว่าสอยออเรนได้นะครับแต่จริงๆแล้วผม <laughs> มันยังฟันธงไม่ได้นะครับว่าคืออัตตนิยมไหมคือมันคล้ายๆเฉยๆนะต้องรอ Official เฉลยนะว่าใช่อัตตนิยมจริงไหมแต่ว่าดูไปดูมาก็เหมือนโกคูจะหลบได้หมดอ่ะมันก็เหมือนอัตตนิยมนะฮะเป็นธรรมดาที่พวกเทวดาเนี่ยน่าจะมีพลังของพระเจ้ากันหมดแล้วก็มีอัตตนิยมนะฮะผมว่าตอนนี้มีคู่ที่น่าสนใจก็คือจีเรนกับซามัสรวมร่างนะฮะสองคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะตอนนี้มาเจอกันละแต่ว่าแค่ในเกมนะจีเรนก็ต่อยซามัสรวมร่างได้ด้วยนะเราก็รู้สเกลกันแล้วว่าซามัสรวมร่างยังได้กว่าจีเรนนะฮะที่แน่ๆดูเหมือนว่าฮาร์สนะครับดูไม่ตกใจเลยทั้งขนาดเจอไดชินคันทำไมเขาไม่ตกใจนะขนาดซามัสรวมร่างมันยังกลัวเลย นะฮะก็แสดงว่าเขาน่าจะแบบมั่นใจมั้งว่าแบบมีเมล็ดพันธุ์จักรวาลอยู่ไม่แพ้นะฮะอะไรทำนองเนี้ยนะแล้วไดชินคันเนี่ยทำไมมันมั่นใจจังวะให้โกคูจัดการนะฮะจริงๆแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะฮะถึงขั้นจะล้มเซนโอเนี่ยทำไมไดชินคันมันวาร์ปกลับบอกว่าคุณจัดการได้นะฮะหรือว่าขี้เกียจส่งลูกพักไม่ใช่ลูกศิษย์นะฮะมาจัดการนะ <laughs> นะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างหรือเปล่าฮะหรือว่าไปประชุมเทพทำลายล้างกันอยู่นะหรือว่าเซนโอเรียกไปเล่นซ่อนหาไม่รู้นะฮะคือไดชินคันนี่ก็ทำตัวลับลมคมในนะทำไมเรื่องใหญ่ขนาดโอจะล้มเซนโอจะทำลายจักรวาลเนี่ยทำไมมันยังนิ่งอยู่นะแล้วยังให้โกคูไปจัดการนะฮะหรือว่ามั่นใจแล้วว่าโกคูตอนนี้ก็จัดการได้นะครับโอเคตอนนี้ก็น่าติดตามโคตรๆนะครับมันโคตรๆถึงจะสั้นนะฮะเข้าห้องน้ำเสร็จกันมาจบแล้วเหรอนะครับก็คลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ